เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยดูดูดูนายเราเราเราคุยกันดีกว่านะนายนะ อ่าคุยกันดีกว่านะ เฮ้ยมาแล้วเอ๊ะ เชี่ยเอ๊ะ อุ้ยเอ๊ะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดือดเหรอวะเฮ้ยเราไปก่อนเราก่อน เราไม่ได้เจอนะ ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมกด subscribe ด้วยผมวันนี้ผมจะมา อัดต่อคลิปต่อนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ต้องการสนับสนุนการนี้ก็ติดต่อทางผู้เล่ผม เดี๋ยวคุณลาไปก่อนครับสวัสดีครับ see you again นะฮะ นะทุกคน